เปิดประวัติเสี่ยโบ๊ทว่าที่สามีพราวฟ้าค่ะหลังปิดอควาเรียมขอแต่งงานบอกเลยว่าว่าที่สามีโปรไฟล์สุดอึ้งมากค่ะ
What deep down I felt for you. Oh, I regret for
เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากค่ะหลังจากที่ฝ่ายชายอย่างเสี่ยโบ๊ท เพชรยินดีได้คุกเข่าขอแฟนสาวดีกรีนักแสดงช่องสามอย่างพราวฟ้า-การัญชิดา คุ้มสุวรรณขอแต่งงานที่อควาเรียมค่ะท่ามกลางการแสดงความยินดีของเพื่อนๆและแฟนคลับอย่างมากมายค่ะ
Waiting a chance for when we'll be back again. You make me
สำหรับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์หรือเสี่ยโบ๊ท เพชรยินดีเป็นโปรโมเตอร์มวยไทยซึ่งเป็นบุตรชายของวิรัต วชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์แห่งสนามมวยเวทีลุมพินีค่ะเสี่ยโบ๊ทมีผลงานการจัดคู่มวยในศึกใหญ่หลายรายการและเป็นที่ยอมรับของผู้ชมเขาเป็นผู้ดูแลการฝึกซ้อมของนักมวยไทยที่ค่ายไก่ย่างห้าดาวค่ะรวมไปถึงได้รับมอบหมายจากดอกเตอร์พงษ์วิเศษไพบูลย์ให้เป็นผู้ดูแลรายการศึกมวยดีวิถีไทยทางช่อง สิบเอ็ด ด้วยล่ะค่ะ
When there's no
และในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางผู้บริหารของเวทีมวยราชดำเนินได้แต่งตั้งให้เสี่ยโบ๊ทเป็นโปรโมเตอร์อย่างเป็นทางการขณะที่มีอายุได้เพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีนับเป็นโปรโมเตอร์ที่มีอายุน้อยที่สุดซึ่งเขาก็ได้เตรียมจัดการแข่งขันรายการศึกเพชรวิเศษขึ้นในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์โดยมีคู่มวยอย่างคุณสมรักษ์ คำสิงห์และจอมโหด เกียรติอดิศักดิ์โคจรมาพบกันเป็นครั้งที่สองค่ะและสำหรับรางวัลโปรโมเตอร์ดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีวันนักกีฬายอดเยี่ยมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยค่ะ
You make me feel so crazy, still in love with you. You
สำหรับประวัตินายณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์ค่ะชื่อเล่นว่าโบ๊ทเกิดวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นโปรโมเตอร์มวยไทยเป็นบุตรชายของนายวิรัต วชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์แห่งสนามมวยเวทีลุมพินีค่ะสมรสกับนางภาวินี วชิระรัตนวงศ์และมีน้องสาวชื่อธานิตเขาได้ติดตามพ่อของเขาเข้าสนามมวยและมีความชื่นชอบในมวยไทยมาตั้งแต่เด็กภายหลังค่ะก็ได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญและครั้งหนึ่งเขายังเคยเป็นผู้เสนอแนวคิดให้มีการแข่งขันมวยไทยแบบสองรุมหนึ่งโดยจัดให้แสนชัยซอคิงสตาร์พบกับคู่ชกอย่างเพชรบุญชู เอฟ เอ Group กับสกิดดาวเพชรพญาไทค่ะซึ่งแนวคิดดังกล่าวได้รับการชื่นชมจากนายทรงชัยรัตนสุบรรณและทำยอดเข้าชมรายการดังกล่าวอยู่ที่ สาม ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us.